ครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไฟหน้า ดีแม็ค นะครับ ว่าของเทียมของแท้เนี่ยเราจะดูจากตรงไหนสังเกตจากด้านไหนตรงไหนอย่างไรนะครับ อันนี้เป็น ดีแม็ค ปี 2007 2008 ประมาณนี้นะครับ อยู่ในกล่องเนี่ยก็เป็นของเทียมแน่นอนเขาจะเขียนว่ายี่ห้อไดมอนด์นะครับ ไตโยนี่คือของเทียมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเปิดดูด้านในเลยนะครับ นี่ข้างใน ถือว่าสวยนะครับ นี่เป็นงานของเทียม ถือว่าเป็นเกรดสวยสวยกว่าเมื่อก่อนนะครับ ของเทียมสมัยนี้ แต่ว่าคุณภาพก็ตามราคานะครับ เขาจะเขียนไว้มุมล่างเลยเป็นสติกเกอร์นะครับ ว่ายี่ห้อไดมอนด์นะครับ ก็ทดแทนกันได้นะครับสำหรับคนงบน้อย ถือว่าสวย เกรดสวยดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าของแท้สังเกตจากตรงไหนนะครับ นี่เลยนะครับของแท้ให้ดูที่ด้านบนแถวขาไฟหน้านะครับยี่ห้อนี้เท่านั้นนะครับ ดีแม็คโฉมปี 2007 นะครับ นี่เลยนี่ของเทียมนะครับ ของเทียมก็ดูที่เดียวกันเลยนะครับ แต่คนละยี่ห้อกันนะครับ ดูจากวัสดุที่ผลิตเนี่ยก็เกรดจะต่ำลงมาหน่อยนะครับ พวกพลาสติกพวกเหล็กน็อตต่างๆ ก็จะเกรดจะต่ำลงมานะครับ แต่ถ้าดูภายนอกก็โอเคนะครับ สวย ราคาก็จะถูกลงมาก็หลายบาทนะครับ ก็ทดแทนกันได้นะครับ โอเคครับผม